สวัสดีครับ บัณฑิต Intania 105 มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกท่าน ขอแสดงความยินดีในความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ และครั้งสำคัญในชีวิตของทุกคน คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ในการที่ร่วมบ่มเพาะ ศักยภาพของบัณฑิตทุกๆคน ให้พร้อมก้าวไปเป็นผู้นำแห่งอนาคต เป็นผู้นำที่พร้อมเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ตลอดชีวิต ตลอดเวลา ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ขอให้บัณฑิตทุกๆท่านใช้ความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ ความฉลาดทางภูมิปัญญา พร้อมทั้งคุณธรรมและจริยธรรม ในการสร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง ครอบครัว องค์กรสังคม และประเทศชาติครับ ในนามของคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผมขออัญเชิญบารมีของคุณพระศรีรัตนตรัย พร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ อำนวยพรให้บัณฑิตทุกๆท่าน ประสบความสำเร็จในทุกเส้นทางที่ท่านเลือกเดิน พร้อมทั้งมีความสุข ความเจริญ ความมั่นคง ความมั่นคง อย่างยั่งยืนในทุกย่างก้าวของชีวิตนะครับ
สวัสดีครับ น้องๆบัณฑิตใหม่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกคน วันนี้เป็นวันที่สำคัญยิ่ง วันที่มีความหมาย วันแห่งความภาคภูมิใจ ของน้องๆบัณฑิตใหม่และครอบครัว ผมในนามของสมาคมนิสิตเก่า วิศวกรรมศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอแสดงความดีใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับน้องๆบัณฑิตทุกคนที่พิสูจน์ถึงความมุ่งมั่น ความอดทน ความพยายาม ความสามารถจนกระทั่งสำเร็จในวันนี้ นับจากวันนี้เป็นต้นไป น้องๆมิเพียงเป็นบัณฑิตใหม่ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย น้องๆยังมีอีกสถานะหนึ่ง คือเป็นนิสิตเก่าวิศวจุฬา เป็นหนึ่งในครอบครัวชาวอินเทเนีย ความสัมพันธ์ของพี่น้องๆชาววิศวจุฬามิเพียงแต่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย แต่เป็นสายใยที่มีความเหนียวแน่น และมั่นคงไปตลอดชีวิต หล่อหลอมให้พวกเรารักกัน และเกื้อกูลกันจนประสบความสำเร็จ ตลอดเวลาที่ผ่านมา นิสิตเก่าวิศวจุฬาได้ทำชื่อเสียงทำคุณประโยชน์ แก่สังคมและประเทศชาติเป็นที่ประจักษ์อย่างต่อเนื่อง หลายคนเป็นผู้นำในองค์กรซึ่งขับเคลื่อนประเทศไทย ซึ่งหวังว่าน้องๆจะเจริญรอยตาม ในโอกาสนี้ผมขอเชิญชวน น้องๆทุกคนสมัครเป็นสมาชิกนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผ่าน LINE OA Intania Alumni ตาม QR Code ที่ปรากฏข้างบน สุดท้ายนี้ ผม ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับบัณฑิตใหม่ทุกคน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน มีความก้าวหน้า มีอนาคตที่สดใส เป็นวิศวกรที่ดี มีคุณภาพ มีคุณธรรม มีจรรยาบรรณ เพื่อเสริมสร้างและรักษาเกียรติภูมิของชาววิศวจุฬาสืบต่อไป ขอให้ทุกคนโชคดีครับ